ซอฟต์แวร์คืออะไร ซอฟต์แวร์ก็คือโปรแกรมหรือชุดคำสั่งที่สั่งให้ฮาร์ดแวร์ทำงาน รวมไปถึงการควบคุมการทำงานของอุปกรณ์แวดล้อมต่างๆ ซอฟต์แวร์เป็นสิ่งที่มองไม่เห็นจับต้องไม่ได้ แต่รับรู้การทำงานของมันได้ เดี๋ยวเราจะได้รู้ว่า เด็กนักเรียนชั้นป .หนึ่ง เนี่ยจะต้องเรียนซอฟต์แวร์ในเรื่องอะไรบ้างนะคะ โปรแกรมซอฟต์แวร์ที่เราจะเรียนนะคะก็คือโปรแกรม Microsoft Word นะคะ โปรแกรม Paint โปรแกรม Microsoft PowerPoint นะคะ ค่ะ วิธีการเข้าใช้งานโปรแกรม Microsoft Word นะคะ อันดับแรก นักเรียนก็จะต้องค้นหาสัญลักษณ์ แบบนี้นะคะ สีน้ำเงินตัว W นะคะ หรือข้อความที่เขียนว่า Microsoft Word นะคะ จากนั้น ดับเบิลคลิกเพื่อทำการเปิดโปรแกรมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดคำสั่งนะคะของโปรแกรม Microsoft Word นะคะ จะมีชุดคำสั่ง New New ก็คือการสร้างเอกสารขึ้นมาใหม่นะคะ Open Open คือการเปิดเอกสารที่ได้จัดเก็บไว้นะคะ บันทึก Save นะคะ บันทึกก็คือการบันทึกเอกสารที่เราสร้างไว้นะคะ Print นะคะ ก็คือการพิมพ์เอกสารลงบนกระดาษ Copy ก็คือการคัดลอกข้อความเก็บไว้นะคะ Paste นะคะ ก็คือการวางข้อความที่เก็บหรือคัดลอกไว้นะคะ Font ก็คือการเลือกรูปแบบตัวอักษร Font Size ก็คือการเลือกขนาดตัวอักษร Font Color ก็คือการกำหนดสีตัวอักษร ส่วน สาม รูปแบบนี้นะคะ จะเป็นลักษณะของตัวหนังสือนะคะ ลักษณะของตัวอักษรที่ว่าเราต้องการให้ตัวอักษรของเราหนา เอียง หรือว่าให้ขีดเส้นใต้